เพื่อนๆเรา พามาดู งานแก้ขัดไปก่อนนะครับ ผมซื้อท่อ PVC นะครับ ท่อน้ำดื่มตา O2 นะครับขนาด 1 นิ้วนะครับความยาว 4 เมตร นะครับผม จะทำสวนกล้วยครับเพื่อนๆนะครับก็เลยซื้อมาอยู่ 20 ท่อนนะครับ เพื่อจะมาต่อนะครับ ตอนนี้มันไม่ถึงดีเท่าไหร่นะครับ ใช้สายยางเก่า <laughs> นี่ครับ สายยางเก่าออกมาปลูกตรงนี้ ออกมาตรงนี้นะครับมันดีมันไม่ไหลย้อนกลับ นะครับจะเอาน้ำใส่นาใส่เตยนะครับปลูกเตยนะครับผม เนี่ย แก้ขัดไปก่อนนะครับผมจะซื้อมาอีกเพื่อตัดปัญหาจะซื้อมาอีกสัก1 ท่อนนะครับมันก็จะถึง ผมนับ ไม่ได้ถืออะไรมาเลยครับ1 เมตร 2 3 4มันถึงตรงนี้พอดี นะครับ อีก1ท่อน ถึงนะครับ55 บาท เพื่อนตอนนี้คือแก้ขัดไปก่อน แล้วนะครับต่อไปผมจะ ซื้อข้อต่อ รถ นะครับแยกปิดวาล์วเปิดวาล์ว เพื่อจะ เดิน ท่อ PVC ขนาดประปาเล็ก ไปซ้าย ไปขวานะครับ แล้วทำระบบสปริงเกอร์ ให้โดนกล้วยเรานะครับ ทีนี้มันแล้ง นะครับเดี๋ยวเราจะปลูกกล้วยกัน จริงๆมันมียี่ห้ออย่างดีกว่านี้นะครับ70 กว่าบาทนะครับผม แต่ผมใช้เยอะ และอีกอย่างเราคงไม่ได้ มีเครื่องตัดหญ้าหรืออะไรมาโดนเขานะครับก็คงไม่หัก ก็เลยใช้นี้ไปก่อน ครับผม นี่ครับ นี่เราก็วางไปตามแนวลุ่มแนวดอนอันนี้มันความสูงนี่เป็นเมตรกว่าเลยนะครับเนี่ย เป็นนาข้างบนเป็นนาขั้นบันได เป็นชั้นเลยนะครับอันนี้เป็นชั้นนาล่าง ซึ่งหน้าฝนเนี่ยตรงนี้มันเป็นนาเป็นโคลนเป็นตมนะครับ ผมปลูกกล้วยผมก็ต้องยกคลองให้สูง ทำเป็นโนนขึ้นนะครับ ถ้างั้นก็จะปลูกไม่ได้ กล้วยก็จะโดนฝนก็โดน น้ำท่วมขังนะครับ ส่วนนาบนนะครับเลื่อนมาตรงนี้ นาบน นี่ครับ ไม่ขังครับผมเพราะว่าผมจะปล่อยน้ำ ตรงนี้ลง ตรงนี้มันจะมาท่วมข้างล่างนี่แหละครับ ทำเป็นสวนกล้วยครับเพื่อนๆ เน้นกล้วยก่อนนะครับ เนี่ยให้เขามาไถให้ พื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับ แล้วเลยคันนาบนขึ้นไป เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงนั้นจะทำเป็นนาบัวนะครับ เป็นพื้นที่ของญาติของอานะครับผม เจ้าของไม่อยู่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดีกว่าปล่อยให้รกร้างนะครับ ผมซื้อท่อมา อันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องท่อกันนะครับ PVC 55 บาท นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางกัน เป็นยังไง นี่เลยครับ ไต่มานี่เลย ทำไมผมต้องทำบิดบิดงองอนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ลองแล้วมัน ท่อไม่พอนะครับ อันนี้มันเป็นท่อบิด นะครับ น้ำก็หยดไม่ได้ติดกาวอะไรนะครับ ก็เลยโค้งมานี่ประตูก็ปิดไม่ได้ <laughs> นี่เลย นะครับ เราซื้อมา ท่อละ55ใช้ได้ครับ หรือเพื่อนๆจะเอาอย่างดีก็ได้ครับ อย่างดีก็จะทนหน่อย ตรงนี้จะทำนาบัว ที่ผมชี้ให้ดูตอน ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ชี้ขึ้นมา นาบัวนี่ประมาณ1งาน ประมาณพื้นที่ประมาณ1งาน4งานเป็น1ไร่นะครับ นี่เลย อันนี้ก็ไถไม่ได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ ก็ไถแค่ ไถกลบขึ้นให้ ทำอะไรมากไม่ได้เลย รถไถ มีอย่างเดียวคือเอาน้ำเข้าแล้วให้เขามาปั่นนะครับ ดูก่อนว่าจะปั่นไหม หรือจะปลูกบัวเลย เพราะบัวไม่ได้ยากนะครับผม พื้นที่ยังไงมันก็เกิดได้นะครับ PVC ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ ตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับ ลอดทางโน้นแหละครับ ทำให้เป็นระบบนะครับ จะซื้อท่อ PVC มาอีกเม็ดนึง เอ้ย อีกท่อนนึงนะครับ อันนี้เป็นได submerse อยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับผมเกษตร ความสุขเล็กๆนะครับทำขึ้นในครอบครัว นะครับ จะทำสวนบัวสวนกล้วย เอ้ย นาบัว สวนกล้วยนาบัว นะครับ นี่นาบัวของเรา ตอนนี้กำลังปรับปรุงเพราะว่าเราเก็บดอกเยอะ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ